สวัสดีครับผม ตอนนี้เรามาซื้อของนะครับ มาซื้อของ ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ จัดเต็มนะครับ วันนี้มารอลุ้นกันว่ามาเอาอะไรนะครับ มากับลุงพลนะครับ มาด่วนนะครับ นี่เพื่อที่จะ ขึ้นหลังรถนี้นะครับ นี่เป็นร้านวัสดุร้าน สิริธรรมนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริธรรมอำเภอ บ้านม่วงนะครับ ร้านใหญ่เลยนะครับ รอรุ้นกันนะครับ ว่าเราจะมาซื้ออะไรนะครับ ลุงกำลังไปติดต่ออยู่นะครับ ลุงพลไปติดต่ออยู่ นู่นนะครับลุง ซูมไปเบื้องล่างนะ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ เป็นท่อเนาะท่อน่าอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเห็น มองเข้าไปแล้วมีท่อนะครับ อันเลยครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายสามกว่าแล้ว โอ้ยังมีใหญ่กว่านี้อีกวะเนี่ย
นี่เลยค่ะ
อืม นึกว่านี่ใหญ่สุดละ หกนิ้วเนาะเนี้ย ยังเต็งไว้เหรอ เสือกมัดบ่ ครับผม
จะไปทะเลของ
อัปเดตล่าสุดนะครับ ลุงนั่งหลังบ่ โอ้โห ว่ามันไม่ไกลเนาะ นี่ครับโย้ยจำปาดงเนี่ย ลุงพลลุงพล
ตัวจริงรอก็ในโทรทัศน์เนาะ
แมนมาครับอ๋อเนี่ยครับ แม่ค้ายังส้มครับ ใส่หมวกง่ายๆถอดหมวกนะครับ มาด้านหลัง <laughs> ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปนะครับขอบคุณมากครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ มาซื้อท่อนะครับไปวางนะครับมาซื้อท่อไปวาง ภารกิจด่วนนะครับมากับลุงพลนะครับผม อันนี้คือด่วนมากนะครับคือแบบปุ๊บปั๊บเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ปั๊บมากๆนะครับ นี่คือบรรยากาศ สองข้างทางนะครับจากอำเภอคำม่วงนะครับเอ้ยบ้านม่วงนะครับขออภัย คำม่วงมันอยู่กาฬสินธุ์อันนี้บ้านม่วงนะครับบ้านม่วงสกลนครนะ ไปที่นาลุงพลนะครับ ระยะทางเก้ากิโลนะครับไม่ไกลเนาะไม่ไกลแต่ว่า วันนี้เราบรรทุกของเนาะก็จะขับได้ไม่เร็วนะเมื่อกี้เอ็มจวดมาไม่กี่นาทีนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากเดินทางมา ให้กำลังใจมาเยี่ยมลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ เราอยากมาพักในตัวอำเภอก็เก้ากิโลนะครับเก้ากิโล เป็นถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางตลอดเส้นทางนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ทางเข้านะครับเนี่ยเป็นลาดยางตลอดเลยไปจนไปถึง หน้าบ้านของลุงพลนะครับหน้าสวนหน้าทุ่งนาลุงพลนะครับ การเดินทางสะดวกนะครับสะดวกมากใกล้เมืองนะครับแค่เก้ากิโลเองอำเภอใหญ่เนาะบ้านม่วงนะครับมีธนาคารเยอะแยะเลยนะครับ หลายธนาคารมากกว่านั้นที่เข้ามาซื้อศาลตายายนะครับกับป้าแตน อัปเดตล่าสุดนะครับสถานการณ์ The Fast นะครับคลิปนี้ ตั้งชื่อว่า The Fast นะครับคือมาแบบ ฟ้าแลบเลยนะครับ ลุงพลอยู่ด้านหลังหมดครับ ลุงก็นั่งทับท่อนะครับเดี๋ยวมันจะตกเนาะ ลุงก็นั่งข้างหลังนะครับ ส่วนจ่าเอ็มก็เป็นคนขับ นี่เราเลี้ยวซ้ายเนาะ บ้านนาดอกไม้นะครับเนี่ย เราก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยจำปาดงสิบโลนะครับ จำปาดงสิบแต่ว่าที่ของลุงพลจะอยู่ก่อนถึงบ้านจำปาดงนะครับมันก็จะประมาณเก้ากิโลนะครับ เพราะว่าบ้าน ที่ของลุงพลห่างจำปาดงประมาณสามกิโลเนาะ ก็อัปเดตให้ พี เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังอย่างละเอียดนะครับ นี่นะครับถนนลาดยางนะครับตลอดสายนะครับสะดวกมากนะครับการเดินทาง อย่าลืมนะครับอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนนะครับ เป็นการให้กำลังใจด้วยแล้วก็เราก็ได้สินค้าดีๆนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับ หรือว่า โทรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก่อนจะถึงนะครับ อีกไม่กี่กิโลก็ถึงละ สวัสดีครับ